อันนี้เป็นรถทดลอง หรือจะใช้รถเด็กเล่นทั่วไปก็ได้ เราดัดแปลงให้นักเรียน ที่พิการทางมองเห็น สามารถสังเกต ฟังเสียง เพื่อให้ทราบว่ารถมีการเคลื่อนที่ ทีนี้จุดที่เราต้องการก็คือให้เด็กรู้ว่ารถเคลื่อนที่ช้า หรือเร็วอย่างไร ซึ่งได้ ปรับแต่ง ให้ รถ เคลื่อนที่ได้ ขณะเคลื่อนที่ได้และเกิดเสียง โดยการติด ตัวน็อตเข้าไปขวาง การเคลื่อนที่ที่ขอบล้อ ซึ่งอาจจะติดด้านในหรือ ด้านนอกขอบล้อก็ได้นะครับอันที่นี้ติดอยู่ ด้านในขอบล้อ ก็ใช้แผ่น PP บอร์ด แล้วติดหลอดกาแฟเล็กๆเข้าไปหลอดยาคูหลอดเล็กๆที่พอจะเสียบเข้าไปได้ เมื่อล้อหมุน ก็จะมา ตัดกับหลอดกาแฟทำให้เกิดเสียงขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะปรับแต่งติด น็อตไว้ด้านนอก แล้วหา เหล็กหรือส่วนประกอบอื่นๆเชื่อมต่อออกมาแล้วติด หลอดกาแฟขึ้นมาสัมผัสกับตรงนี้เมื่อหมุนตัดก็จะเกิดเสียงได้เช่นเดียวกัน ในการติดตั้งลักษณะนี้จะเป็นแบบที่ง่ายที่สุดนะ เมื่อรถเคลื่อนที่ไป ก็จะสังเกตได้ยินเสียง ดังนั้นถ้ารถแล่นไปช้าๆ เสียงก็จะ ทิ้งห่างกันเป็นระยะหนึ่ง แต่ถ้าล้อหมุนเร็วขึ้น เสียงก็จะดังถี่ขึ้น ซึ่งการอธิบายนักเรียนนั้น ก็ตามนิยามก็คือถ้ารถเคลื่อนที่ ด้วยความเร็วคงตัวเสียงก็จะดังเป็นจังหวะห่างเท่าๆกัน ถ้ารถแล่นเร็วขึ้น มันก็จะดังถี่ขึ้น ซึ่งก็คือความเร็วนั้นเพิ่มขึ้น การที่มีการเปลี่ยนความเร็วก็คือเกิดความเร่ง นอกจากจะให้นักเรียนสังเกตได้แล้วว่าตอนนี้รถมีความเร่งหรือความเร็วคงตัวแล้ว คุณครูอาจจะให้นักเรียนคำนวณถึง ระยะทางที่รถเคลื่อนที่ได้ โดยการเทียบความยาวของเส้นรอบวง เพราะถ้าล้อหมุนไปหนึ่งรอบมันก็จะตัดทำให้เกิดเสียงได้ หนึ่งครั้ง ดังนั้นถ้ารถแล่นไปเราเกิดเสียงดังกี่ครั้ง ก็จะคำนวณออกมาเป็น ระยะทางที่รถเคลื่อนที่ได้ โดยเทียบกับเส้นรอบวง โอเคนะครับ